สวัสดีจ้ามาพบกับเกษตรยามค่ำเด้อจ้ามื้อนี้เฮาสิพาไปเฮ็ดนมเหนียวเด้อจ้าหรือว่าโกโก้เหนียวนั่นเองจ้า ไปเริ่มกันเลยจ้า เฮากลับไปเบิ่ง อุปกรณ์กันเลยเด้อจ้า อันนี้ก็สิเป็นนมข้นหวานเด้อจ้า เฮาก็สิใช้เป็นของยี่ห้อนี้แล้วก็ น้ำหนักเด้อจ้าก็คือ380กรัมเด้อจ้าผู้ใดสิน้ำหนักหลายกว่า ของแต่ละแบรนด์ก็ใส่ได้เด้อจ้าบ่เป็นหยังเด้อจ้าบ่ต้องเอา ตามคลิปเป๊ะๆเด้อจ้า แล้วก็เทลงไปเด้อจ้า อย่างต่อไปเด้อจ้าก็คือโอวัลตินเด้อจ้าเฮาใส่เป็น ซองแบบนี้เด้อจ้า รวมทั้งเบิดเด้อจ้า8ซอง144กรัมเด้อจ้า อย่างต่อไปก็คือนมเด้อจ้าสิใส่เป็น นมสดหรือนมกระป๋องก็ได้เด้อจ้า หรือสิใส่เป็นนมโรงเรียนก็ได้เด้อจ้า โอเคจ้าเทนมข้นเสร็จเด้อจ้าเฮากะสิมาเทเป็นโอวัลตินเด้อจ้า เทไปเลยเด้อจ้า แล้วก็ตั้งไฟอ่อนๆเด้อจ้า แล้วก็คนเด้อจ้าถ้าผู้ใดบ่ตั้งไฟอ่อนๆคนก็คนได้คือกันเด้อจ้าแต่ว่ามันสิคน ยากเด้อจ้า อันนี้เฮาก็ตั้งไฟแล้วก็คนให้เข้ากันเด้อจ้า บ่แนะนำให้ใช้ไฟ แรงเด้อจ้าเพราะว่า มันสิเฮ็ดให้ มันสิแห้งและแข็งเด้อจ้าก็เลยแนะนำให้ใช้ไฟอ่อนๆเด้อจ้า เฮ็ดตอนแรกๆเด้อจ้ามันก็สิเป็นก้อนเป็นก้อนแบบนี้อยู่เด้อจ้าเฮาก็รอก่อนเด้อจ้า ช่วงแรกๆมันอาจจะเป็นก้อนเด้อจ้าเฮาก็ทิ้งมันไว้ก่อนเด้อจ้าพักมันไว้ก่อนเด้อจ้า ตอนนี้แม่นบ่จ้ามันสิเป็นเหลวๆอยู่แม่นบ่จ้าเฮาก็ทิ้งมันไว้ก่อนถ้ามันเย็น ขึ้นเด้อจ้ามันก็สิ แข็งโตเด้อจ้าเฮาก็กินได้เลยก็ได้เด้อจ้าแต่ว่าถ้ามันแข็งเกินไปเฮาก็ใส่นมเด้อจ้า แล้วเฮาก็พักทิ้งไว้ให้มัน เย็นเด้อจ้าแล้วเฮาก็ไปเบิ่งวิธีต่อไปกันเลยเด้อจ้ารอจนกว่ามันจะเย็นเด้อจ้าโอเคจ้า แล้วเฮาก็เอาน้ำแข็งบดเด้อจ้าใส่แก้วที่เฮาสิกินได้เลยเด้อจ้านี่ อันนี้เฮาก็ใส่แก้วแบบนี้เด้อจ้า แล้วถ้าผู้ใดมักมันเด้อจ้าก็ใส่นมโรงเรียน หรือนม เป็นนมข้นจืดเด้อจ้า เฮาสิใส่เป็นนมโรงเรียนเด้อจ้า เทไปตามที่เราต้องการเด้อจ้า อีกถ้วยหนึ่งเราสิบ่ใส่นมข้นเด้อจ้าเราสิใส่แต่โกโก้หนึบเด้อจ้า โอ้บ่แม่นบ่แม่นจ้าโกโก้เหนียวเด้อจ้าเว้าผิดจ้า <laughs> โอเคจ้าถ้า โกโก้เหนียวของเรามันเย็นแล้วเด้อจ้ามันก็สิเป็นแบบนี้เลยเด้อจ้าเดี๋ยวเราให้เบิ่งเด้อจ้า มันก็สิเป็นฟ้าๆเด้อจ้านี่มันสิเป็นฟ้าแล้วเราก็คนให้เข้ากันเลยเด้อจ้าแล้ว เราก็เอาไปราดเลยเด้อจ้า แล้วเราก็เอามาใส่ภาชนะที่เราต้องการเลยเด้อจ้าเราสิปาดหน้ามันหรือเราสิเฮ็ดจั่งใดเราก็ เฮ็ดไปเลยเด้อจ้านี่ เราอยากกินส่ำใดเราก็ ตักใส่เลยเด้อจ้า นี่มันก็สิเป็นแบบนี้เด้อจ้านี่ สิเป็นแบบนี้เลยเด้อจ้า โกโก้เหนียวของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อจ้ามันก็สิเป็นแบบนี้เลยเด้อจ้านี่ โอเคจ้าสำหรับคลิปนี้เด้อจ้าผู้ใดมักบ่มักเด้อจ้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เฮานำแหน่เด้อจ้า สูตรนี้เอาไปเฮ็ดตามกันได้เด้อจ้าโอเคจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายเด้อจ้า